ไปไหนแล้ว
ไอ้เรื่องหวยเขาอะ
แรงมากชุดสวย
เร็วเกิน
แอร์อะไรเนี่ย
แรงมากนะ
อยู่บ้านขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เต้ยชวนไปถ่ายรูปแล้วแต่งให้มันเข้ากับธรรมชาติ
ไหนหวยอ่ะ
ในกระเป๋า
ไหนอ่ะเป๋า
เดี๋ยวค่อยตรวจไปถ่ายรูปก่อนเนาะ
เอาหวยเขามาไม่เอาหวยเขามาเดี๋ยวจะสับเปลี่ยนหวยเขา
นี่ไงในกระเป๋าตังค์อ่ะมันเลย
แอร์
อันนี้ของเขาเหรอ
ไม่อันนี้ของพี่เต้ยกับเขา
ยืมกล้องครับให้ผมไปถ่ายไหม
092731 อันนี้คือถ้าเกิดเขาถูกอ่ะ
เขาก็เป็นไงเขาจ่ายตังค์เขาแล้ว
เขาต้องแบ่งว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วถ้าถูกเธอแบ่งเขาป่ะ
แบบ
017เลยนะ
เฮ้ยอย่าพูด
เขามีความรู้สึกว่าเขาจะถูกหวยหมดทำไมถึงซื้อใบนี้มาเพราะอะไร
มันเหลือใบสุดท้ายไปตอนห้างจะปิดแล้วก็เหลือใบสุดท้ายใบนี้
แล้วของเธออ่ะทำไมถึงซื้อเลขนี้
ซื้อเพราะ22วันเกิดเขาไง
คนงมงายเลย เป็นเด็กเป็นเล็กอยากเรียนธรรมะต่อ
เขาซื้อครั้งแรกในชีวิตเลยนะเธอ
ซื้อครั้งแรกก็จะเอา6 ล้านเลยเหรอ
พี่แล้วมี2ใบ12 ล้านนะ
ไม่ของพี่เต้ยใบหนึ่ง
อ๋อของเธอใบหนึ่งเธอถูกล้านเธอทำอะไรเธอแบ่งพี่ๆในออฟฟิศปะคนละ200,000ได้ปะ
สอง
ถูกไม่กี่บาทแล้วละ200,000 เธอ
โอ้โหคนงงเลยอ่ะ เธอก็ขอร้านเธอก็ขอร้านได้ปะพูดเหมือนกันจะรวยกันเนาะอันรีบไปเดี๋ยวรีบมาถ่ายงานมาก่อน4 โมงนะลางานกันไปถ่ายรูป
พี่เต้ยชวน
แรงมาก
เอาบินไปด้วยเจริญเลยกูสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับทุกคนพอดีว่าผมอะไปเห็นคลิปของแบบพี่บี้ แอมไม่อยู่ใช่ ออกไปแล้วนะคือผมมาไปเห็นคลิปของพี่บี้ครับที่แบบเขาแกล้งทีมงานว่าแบบถูกหวยรางวัลที่1อะไรเงี้ยซึ่งแบบผมไปดูมาแล้วผมก็แบบอยากลองทำบ้างเว้ยทุกคนที่อยากลองทำแบบเพราะว่าเมื่อวานอะน้องแอร์เนี่ยเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาครับทุกคนแล้วเขาก็แบบเว่นเวอร์ครับถูกแน่นอนเลขนี้เขาฝันเธอฝันแน่นอนมันออกแน่นอน6 ล้านต้องเป็นของเขา ซึ่งตอนเนี้ยน้องแอร์เนี่ยเขากำลังอยู่ข้างนอกครับไปถ่ายรูปกับน้องเต้ยแล้วก็ตอนเนี้ยหวยกำลังใกล้ออกแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันว่าวันเนี้ยวิธีแกล้งอ่ะจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่มันมีวิธีอยู่ครับทุกคนผมไปศึกษามาแล้วก็คือว่าเราอ่ะสามารถเปลี่ยนเลขที่ออกรางวัลที่1ได้ครับทุกคนอ่ะลองดูของวันนี้นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นแบบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่17นะครับทุกคนรางวัลที่1จะเป็นอันนี้นะครับ880159ซึ่งอันนี้ออกไปแล้วถูกไหมแต่ว่าเราอ่ะสามารถเปลี่ยนเลขนี้ได้เว้ยทุกคนอ่ะมึงลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนยังไงสอนด้วยวิธีเปลี่ยนนะครับอันดับแรก
ออกมาแล้ว คือ กด F12 เพื่อ
วันที่12ปุ๊บมันจะมีตรงนี้ขึ้นมา
แล้วเราก็กดตรงนี้ต้องกดตรงนี้
แล้วก็มากดตรงนี้ครับกดอันนี้ปั๊บแล้วก็เนี่ยเราเอาเมาส์ไปจิ้มตรงเลขนี้ครับ
มันจะขึ้นเลขตรงนี้คือโค้ดของเว็บ
เราก็แค่เปลี่ยนเลขดูนะครับมันเป็นเลขนะเนี่ยเห็นไหมเป็นเลขโค้ดนะครับเป็นเลขแบบรางวัลที่1แล้วซึ่งวิธีทำเนี่ยง่ายมากครับเราแค่เปลี่ยนเลขตรงนี้เป็นเลขอะไรที่เราอยากได้ลองใส่1 2 3 4 5 6ดิ ปุ๊บนี่เห็นไหมเปลี่ยนเลยครับเป็น1 2 3 4 5 6นี่วิธีแก้ง่ายๆแกล้งว่าแบบถูกหวยรางวัลที่1นี่เดี๋ยวผมให้ดูพอดีว่าเมื่อวานนางไปซื้อหวยมาครับแล้วคือตอนนี้คุณเวลา 5:37 นะครับตอนนี้รางวัลอื่นเริ่มออกแล้วแล้วผมก็ให้แบบน้องตรงน้องเต้ยเนี่ยเขาแบบไปหลอกล่อน้องแอร์ไปข้างนอกไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพื่อที่เราเตรียมการแก้เลขนี่เลขของน้องแอร์ครับเลขของน้องแอร์077322นะครับที่น้องแอร์ซื้อมาแล้วก็ให้ เยี่ยมบัตรประชาชน ให้ดูบัตรประชาชนครับอ๋อ
พี่ดูเหม่งน้อง
สมัยวัยกระต๊อวัยกระต๊อโอ้น่ารักเก็บไว้กันมามึงจดไว้นะเฮ้ยสงสารว่ะเรากำลังแบบทำลายความฝันของเด็กคนหนึ่งนะเว้ยเขามีความฝันว่าอยากจะถูกลอตเตอรี่6 ล้านอ่ะคือที่เราคลิปเนี่ยคือเราแค่อยากรู้ว่าแบบถ้าเกิดน้องเขาถูกรางวัลที่ 1อ่ะเขาจะทำยังไงเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยผมลองถามน้องเขาว่าแบบเนี่ยเกิดแบบถูกเนี่ยขอล้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกให้เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดถูกจริงเนี่ยจะให้กูไหมแล้วก็นางอาจจะเป็นยังไงอ่ะนั่นแหละครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอรางวัลที่ 1ออกแล้วก็มาเปลี่ยนเลขแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็โทรหาน้องเต้ยว่าแบบเฮ้ยเต้ยหวยออกแล้วเลขออกแล้วกลับมาเลยกลับมาเลยแอร์ถูกหวยแอร์ถูกหวยเชี่ยที่สงสารเด็กว่ะ มึงเขาโกรธว่ะ
ผมว่ากด
อ่ะก็เดี๋ยวรอออกครับแล้วก็เดี๋ยวมาเซตเลขกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า react ของนางจะเป็นยังไงเวลานางถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเลขรางวัลที่ 1ก็ออกแล้วนี่ให้ดูนี่ครับทุกคนเลขที่ออกนะครับประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับจะเป็น944308ซึ่งเราโดนแดกทั้งสตู <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนเลขเจ้า944308เนี่ยเป็นเลขของน้องแอร์กันก็คือ 07732
0 7 7 3 3 2 2
นี่ดูอย่างเนียนนี่ไม่ออกเลยครับ0773 2อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องครับแล้วก็เดี๋ยวเรียกน้องแอร์กลับมาเลยตั้งกล้องเลยตั้งกล้องเลย
โอเค
มาแล้วจ้าไปเช็คหวยดิเช็คหวยดิ
ออกแล้วเหรอ
เราเปลี่ยนชื่อก่อนมีไมคอนอย่างนั้นมีคอนนี้เช็คยังเรียบร้อยยังเรียบร้อยนะ
เฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหน
เฮ้ย เอาดี
เกิน
ถามจริง
โกหกปะเนี่ย
6 ล้านเลยเหรอ
ใช่หรอ
แกซื้อเลขอะไรอ่ะ
077322ป่ะ
มันลงท้าย22เหรอ
322เหรอ
222
022
เอา เหรอ
077022ก็เดิม
ไม่ก็เอาเลขลอตเตอรี่ทั้งหมดไปตรวจ
ไหนดูนี้ดูนี้ดูนี้
มันสามารถพิมพ์ไปได้เลย
077322
322จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
เวอร์ เวอร์ จริงเหรอพี่ซื้อแบบ
จริงไหม
กล้องถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
จริงไหม ไม่แกล้งใช่ไหม
แกล้งไม่แกล้งอะไรอ่ะ
อะไร
ว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565
เฮ้ยมันเวอร์ไปปะ
เอาเลยเราคนละใบ ไม่ใช่ใบหนึ่ง เฮ้ยอย่าเชื่อเธออย่าเชื่อก่อน
จริงเหรอ
เขียนชื่อเขียนชื่อ เธอเป็นไรก่อน เขียนชื่อก่อน เธอก่อน เขียนชื่อเธอเดี๋ยวมันหาย
เอาแกล้งมาเนี่ย
ไม่ใครเขาจะไปแกล้ง Google ได้วะ
ของดีใบหนึ่ง
ได้กี่บาทวะ
6 ล้านแต่ของ6 ล้าน
6 ล้านบาท
เฮ้ยเธอ
โอ้บอกแม่
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
โอ้บอกแม่เถอะ
จริงจริงจริง
ไม่คิดใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเดินไปกันรักแล้วพี่ต้อยโทรมาบอกว่าทำไมเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ลอตเตอรี่เลยมันไม่ฟังทางแล้ว
อย่าลอง เขียนชื่อ
คือเมื่อวานใช่ไหมพี่เต้ยอะบังคับแอร์ไปซื้อลอตเตอรี่กับพี่เต้ยเต้ยบอกว่าแอร์ไม่อยากไปแล้วเพราะว่าแอร์เหนื่อยแล้วพอพี่เต้ยก็ลากแอร์ไปจนได้พอแบบไปอะแล้วแบบแอร์ก็ไม่คิดว่าจะซื้อเพราะมันมาห้ามมันจะปิดแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ใช่ไหมพี่เต้ยก็บอกว่าแอร์มันจะหมดแล้วนะมันเหลืออยู่แค่เป็นชุดเท่านั้นงั้นแอร์เลือกมาใบหนึ่งแอร์ก็เลยบอกว่าแอร์ขอ22นะพอไปเป็นวันเกิดแอร์พอหยิบมาปุ๊บเขาบอกว่าเขาขายเป็นชุดแอร์ก็เลยแบ่งกับพี่เต้ยคนละใบแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยเป็นซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตหนู
เออ เออ
ใช่เหรอแรกก็ถูกเลยเหรอ
ถ้าหนูถูก ใช่
เวอร์เปล่า
ถ้าถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวหนูจะกลับมาหาลุงอีกนะคะเพราะลุงเขาตาบอดใช่ไหมลุงเขาตาเสียข้างนึง
เออ
แล้วเธอต้องให้อะไรลุงวะ
ไม่รู้
ว่า
กูลาออกจากมหาลัยเลย
ไอ้เธอแล้วเขาขอล้านหนึ่งได้ป่ะเธอเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อข้างหลัง
เอาไปเลย แกมึงเลยเหรอ
อันนี้ไม่มีคนแกล้งกันใช่ไหม
เต้ยให้พี่หาไปที่เงิน
ไม่ตลกนะคะแกล้งอ่ะ
เออทำไมตลกอ่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งบัตรประชาชนบัตรประชาชน
ไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกแม่โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ไม่รู้เธอจะบอกแม่ป่ะ
ไม่ได้บอกใครเลยบอกแค่พี่เต้ยกับพี่หนิม
แล้วเธอจะบอกแม่ป่ะ
ไม่ได้บอกแม่ด้วย
ไม่แล้วเธอจะบอกไหมว่าถูก
จะบอกนี่จะบอกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนอะโทรหาโทรศัพท์ให้หน่อยดิไอ้เชี่ยรวยแล้วอ่ะพี่เต้ย
แบ่งพี่เปล่า
อยากกินอะไรอะไรอะไรมากระเตะอะไร
ขอคนละ50,000ได้ป่ะ
อุ้ยตลกเหรอพี่เต้ย
เออขอคนละ50,000ได้ป่ะ
อุ้ยร้อนอ่ะเธอพ่อแม่ร้อน
นี่จะเอาตังค์ไปทำอะไรวะ
โทรหาแม่เลย
เออ
เฮ้ยโทรไม่ติดอ่ะ
อายุเท่านี้ได้ 6 ล้านไป
มือสั่นมือสั่น
เฮ้ยนี่เธอ
นี่รางวัลที่เท่าไหร่อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เฮ้ยเธอ เ
ไปมาหน่อย
เก็บไว้เดี๋ยวขาดเฮ้ยเธอมันขาดแล้วเธอขาด เธอบอกแม่เธอบอกแม่ก่อน
โอ้ยแม่
ให้แม่ดูให้แม่ดูด้วยอ่ะ
โอ้ยอ่อนนะ
เปิด speaker ด้วยป่ะอยากฟังแม่เขาอยากรู้ว่าแม่เธอรู้สึกไง
แม่ซื้อหวยมาทั้งที่แม่เขาไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเธอ
เปิด speaker เปิด speaker ละ
แม่นอนแน่เลยว่ะ มาม่าฮัลโหล มาม่า มาม่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อย่าร้องอย่าร้อง
มาม่าได้6 ล้าน
เธออย่าร้องไห้เธอ
มาม่า
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาม่าเนี่ย6 ล้านนะซื้อลอตเตอรี่เองครั้งแรกในชีวิตอะ6 ล้านอะไรของแอร์ไหนยังมันไม่บอกอะไรอ่ะโอ้ยออกมาดูดิดิ เดี๋ยวส่งไปแป๊บนึงจริงใช่ไหม
จริงก็ไปใช้ในเว็บสนุกเธอ
อันนี้คือเช็คหลายเว็บแล้วใช่ไหม
เออหลายเว็บเลย
ทำไมแม่เขาไม่รู้ว่าถูกเฮ้ยเธอไปเก็บไปก่อนนะ
เออเธอเก็บในเซฟเลยปะ
ไปกันไป
น้องแอร์เคยได้ยินเปล่าเขาเช็คไอ้นี่ด้วยนะ
ดีเอ็นเอเหรอเธอต้องเอาดีเอ็นเอตัวเธอมาต้องกินเธอต้องเลียจริงๆให้มีน้ำลายเธอติดเว้ยเออ
เออ จริงเขาเช็คดีเอ็นเอนะ
เดี๋ยวเธอเขียนมันขาดเล็มพอเล็มๆแค่แบบ เหยียบตะลินเอาอะไร แม่บอกว่าไง
แม่ไม่ตอบแม่เฮ้ยแม่เป็นลมแล้วหรือเปล่าวะนี่แม่ไม่สนใจลอตเตอรี่เลยอะ
แม่บอกว่าอะไร
แม่บอกว่าแม่ตกใจนึกว่าแบบเป็นอะไร
แม่นึกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วแรงกับแอร์แอร์ร้องไห้ตรวจหวยก่อนเธอตรวจก่อน
เอ้าแม่บอกไม่ใช่อ่ะ
ไหนลองเข้า Google ดิไม่ใช่ได้ไงเธอ
ก็เว็บมันก็ใช่นะ
ตรวจ
หวย
หวย
รางวัลที่ 1 944308
อุ้ยไม่ใช่
เอา
เอา
คืออะไรวะ
คืออะไรนี่
แล้วที่บอกว่าใช่คืออะไรคืออะไร
เขาอยากให้เธอถูกรางวัลที่ 1แบบดีใจฉัน พวกมึงอะทำลายความรู้สึกของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขามีความฝันอยากถูกรางวัลที่ 1เมื่อกี้แม่พิมพ์มาอะไรหวยออก944308เฮ้ยอย่าร้องไห้เถอะ
เออแกเขาอย่างเงี้ย
โอ้
เขาไม่สวยเลยเมื่อกี้
สวยแล้วสวยแล้วสวยที่สุดแล้ว
แกเขา
โอ้ยเธอโอ้เป็นไงบ้างเธอ
ไม่เอาไม่ต้องลง
เธอก็ขอถามความรู้สึกหน่อยความรู้สึกตอนแบบรู้สึกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เป็นยังไงบ้าง
ไม่เอาแล้ว
เป็นยังไง ลอง
พี่เป็นคนเงินมา6 ล้านเลย
เออพี่มาให้น้องเลย
ลาออกจากมหาลัยเลยกูจะลาออก
กูลาออกจากมหาลัยเลย
อ๋อเป็นไงบ้างเธอความรู้สึก
ไม่รู้แล้ว
อย่าร้องไห้ดิเธอ เต้ยไม่ เธอไม่แปลกใจเหรอทำไมเต้ยชวนเธอไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่นไหมอ่ะ
เป็นไงจะถามความรู้สึกเธอความรู้สึกตอนที่ถูก
ไม่รู้ว่าจะเป็นลมแล้ว
จะลาออกจากมหาลัยจริงปะ ไม่จริงพวกมึงอะแกล้งเด็กกัน บอกแล้ว
เธอปิดกล้องเลย
ปิดคลิปปิดคลิปไปปิดคลิปไปเธอปิดคลิปไปนะ
ปิดเลย
ปิดให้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 
หัวแล้ว
ปิดให้ปิดให้
จบ
ครับทุกคนนี่ก็คือแบบเป็นแบบการจำลองเหตุการณ์นะครับว่าถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งนะครับเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เขาจะเป็นยังไงทุกคนคงจะเห็นแล้วนะครับก็ผมคิดว่าหลายคนน่าเป็นอย่างนี้แหละเราออกจากมหาลัยเอาทุกคนก็เราคลิปนี้ไม่เอามาเราจะแค่หนาเสื้อต้องเวลานะครับว่าลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ ลาออกจากมหาลัยด้วย
กูลาออกจากมหาลัย
เป็นไงบ้างครับสภาพของคนที่ถูกรางวัลที่ 1เป็นไงบ้างครับ
มีฟิลเตอร์ไหม
มีสวยสวยแล้วสวยสวยแล้วสวยเป็นไงบ้างเดือน
ก็ดีอะค่ะชีวิตดีขึ้นเยอะ
บอกแม่ยัง
บอกแล้วไม่
โกรธป่ะ
ไม่นะไม่โกรธ
หรอแต่ว่าร้องไห้จริงป่ะ
ไม่จริงแสดง
ร้องไห้เด้อเขาฝันแล้วเมื่อกี้เขาคิดแล้วว่าจะเอาเงิน6 ล้านไปทำอะไรเขาจะไปสร้างบ้านเขาจะลาออกจากมหาลัยแล้วก็ไปหางานทำเอาไปทำทุนขายเสื้อผ้า ไม่เป็นไรนะสู้นะที่รักทำได้นะสู้ๆนะ